วันนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันไป
จ้ะ
แต่ผมบอกไปครับไม่มีตังค์เติมน้ำมัน เดินข้ามฝั่งมาขอ ตำรวจครับ
ที่ตลาดสวนเขาบอกว่า 4 โมงเป็นตัว4 โมงได้กลับ3 ทุ่มรถมัน ไม่ค่อยติดรถเขาต้องรอ
ครับแล้วไปฟอกไตแล้ว กลับมาแล้วขี่รถได้เหรอ
ก็พอหายเหนื่อยแล้วก็ประคองรถมา
อ๋อ
หัวที่ตลาดสวนเขาบอกว่า4 โมงเป็นตัว4 โมงได้กลับ3 ทุ่มรถมัน ไม่ค่อยติดรถเขาต้องรอ
วันนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันไป
จ้ะ
อ๋อตำรวจช่วยตังค์
แต่ขอตังค์เท่าไหร่นะ40 บาท40 บาทใช่ไหมครับ
ว่าอยาก
พอแล้ว
จะได้เป็นหมื่นสิบเอา
อ๋อโดยช่วยจะไป100ก็ได้ช่วยค่าน้ำมันไป100นะ
ไม่ร้อยนะ
ต้องบอกชื่อเจ๊ไหมว่าแล้วเดี๋ยวเจ๊ไปเอาตังค์ไปคืนจำยาก
ไม่เป็นไรครับเจ๊เหมือนช่วยไปเลยช่วยไปเลยเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันไป100ครับ
งั้นช่วย 100
เอาไปคืน
ไม่
ไม่ต้องครับ
ต้องก็ได้ครับเจ๊ถือว่าช่วยไปเนาะเดี๋ยวน้องช่วยไปขี่รถดีๆพี่ครับครับโอเค ค่อยๆไปเนาะ ชื่อป้าอะไรนะ
เจ๊น้อยแล้ว
เจ๊น้อยนะ
ตำรวจชื่ออะไรฮะ
ดาบต้น
ต้น
กับคนนั้นชื่ออู น้องอู
เดี๋ยวข้าวกลับไปอยู่แล้ว
โอเคครับไม่เป็นไรครับค่อยๆข้ามไปนะ
แต่ยังไม่ต้องเอาไปคืนนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องคือช่วยให้น้ำมันไปครับโอเคเนาะครับเจ๊ไปฟอกไตทุกวันไหนบ้าง
วันอังคารถูก
อยู่ได้แล้วค่อยๆไปเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ค่อยไปเนาะค่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
ว่า
ครับโอเคครับ
มันขัดหนักอ่ะลูกมันจะค่อยไป
ได้ครับโอเคครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูง
แต่ผมบอกไปครับไม่มีตังค์เติมมัน เดินข้ามฝั่งมาขอ ตำรวจครับ พี่น้อยสวัสดีครับ จำผมได้ไหมวันนั้น จำผมได้ไหมเป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้าง
เจ้าอ่อนเพลียแล้ววันนี้ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวกินเลยนั่งหน่อย
วันนี้เป็นการช่วยข้าวกิน
เพราะว่าไปรับจ้างแล้วเขาไม่เอาไปด้วย
ผมมาเยี่ยมผมเอาข้าวสารมาให้ซื้อนะ ครับไม่ต้องแล้วมีปลากระป๋องยาสีฟันนะยาสีฟัน แล้วก็มีครีมอาบน้ำ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า